ข่าวไวจริงๆเลยนะคะ พี่มอลลี่ จัดชั้นใหม่ใช่ค่ะ ก็คือมันเริ่มเยอะไงมันมี 3,099 ตัวโดยประมาณตอนเนี้ย นะคะ ในวันที่2เดือน2ปี2022เนี่ย มันก็เลยแบบ ต้องเพิ่มชั้นนะคะ นะ ข้างหลังก็ยังแบบล้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวชั้นน่ะ เพิ่มอะค่ะ เพิ่มชั้นมา แต่ว่าบนโซฟามันก็ยังเยอะเหมือนเดิมอะ แบบมันไม่ได้ช่วยทำให้ แบบว่าเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพียงแต่แบบเราก็เอาตัวใหญ่ไปไว้บนตู้ได้ไง ตอนนี้มี 3,099 ตัวจ้ะ บายพี่มอลลี่จังแห่งบ้านตุ๊กตาลาเปติแลนด์นะคะ พี่บอกก่อนนะ ว่าพี่เป็นเจ้าของหนึ่งเดียวนะคะ บ้านตุ๊กตาลาเปติแลนด์ ยกเว้นคนในครอบครัวพี่นะนามสกุลเดียวกันเงี้ย คุณแม่คุณพี่ชายพี่อย่างเงี้ย อันนั้นก็แบบมีส่วนซื้อให้นะ เป็นมีส่วนเป็นผู้สนับสนุนนะแต่ถ้าคนข้างนอกไม่มีอะค่ะ พี่แบบเป็นเจ้าของหนึ่งเดียว ส่วนทางท่านปริกรปานเนี่ยก็ต้องมี ตาประทับจากบริษัทท่านนะว่าแบบ ใครเป็น คนในบริษัทท่านในทีมท่านน่ะ ถ้าแบบพวกแอบอ้างเนี่ยมาบอกพี่มอลลี่แล้วนะ เดี๋ยวพี่มอลลี่จะจัดการทั้งหมดเลยพวกบ้านเนี่ย ขอบคุณค่ะ พี่มอลลี่จะมีสต็อกนะคะ ประมาณ 2-3 ตัว แล้วแต่ว่าเด็กๆอ่ะจะพร้อมซื้อเมื่อไหร่ไง นะคะ ในแต่ละรุ่นน่ะ พี่จะมีแบบ 2-3 ตัวขึ้นนะคะ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆอ่ะพี่จะ pre-order เข้ามาไม่เกิน3ตัวต่อรุ่น แล้วแต่ว่าใครเห็นแล้วชอบ อะไรเงี้ย พี่ก็อุดหนุนไปเรื่อยอ่ะนะคะ แบบพวกร้านพันธมิตรต่างๆ เข้าใจไหม เพราะงั้นถ้าอยากจะได้อะไรนะ ต้องแบบค่อยๆบอกพี่มอลลี่ เพราะว่าตอนเนี้ย มันเต็มหมดเลยอ่ะ นั่นน่ะเห็นปะข้างหลังนั่นน่ะ เต็มหมดนะ ไม่มียังเป็น <laughs> ยังเอียดเหมือนเดิม แค่เพิ่มชั้นตรงนี้มา แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่เลยบอกเลยนะคะ ก็ 3,000 กว่าตัวมันก็ตามตารางเมตร ประมาณ 35 ตารางเมตรมันก็ได้ประมาณเนี้ย นะคะ นี่คืออัปเดตวันตรุษจีนปี 2022 2565 นะ เดี๋ยวพี่จะได้ตัวไหนมาเพิ่มเดี๋ยวพี่มาบอก โอเคมั้ง ขอบคุณนะคะ ที่บอกข่าวแล้วก็แจ้งข่าวต่างๆ